กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะ สาวนางกะสิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะเพราะว่าสาวนาง แบบว่ามีบุญพระเวทและเพิ่นหาให้สาวนางไป ซ้อมเต้นพ่อแม่พี่น้องไปซ้อมฟ้อนเนาะปะแลฮอดมื้อวันเสาร์ในสิฟ้อนบุญพระเวทเนาะสาวนางกะสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะบ่มีหยังหลายดอกสาวนางกะ สิมาถ่ายแบบว่าสาวนางสิไปชมพรนำเขาเนาะเพราะว่าเขามาหาสาวนาง สาวนางก็ไปชมพรได้สองสามมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่สาวนางหักบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้แหละสาวมวยเพิ่นสิไปแล้วสาวนางก็สิให้น้องมวยเพิ่นถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ ว่าสาวนางหับไปชมพรพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปติดตามนำกันเลย สาวนางก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ เข้ารับชมติดตามคลิปของสาวนางเนาะก็ช่วยอัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวนางพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะมื้อวันเสาร์บุญพระเวทสาวนางกะสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ ว่าอยู่บ้านดงแงวของสาวนางอยู่มันก็มีศาสนาพุทธแล้วก็มีศาสนาคริสต์พ่อแม่พี่น้องแต่บ้านใหญ่บ้านสาวนางอยู่มันเป็นศาสนาคริสต์เนาะ มันเป็นโบสถ์แต่อยู่บ้านน้อย และมันเป็นดงมะแงวน้อยมันเป็นศาสนาพุทธพ่อแม่พี่น้องแต่อยู่นำบ้านเดียวกันแหละเพราะว่าชาวนางกันเนาะกะ เบิดคนในบ้านดงมะแงวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ไปศาสนาพุทธก็ไปศาสนาคริสต์ก็ไปเพราะว่าทำบุญพ่อแม่พี่น้องชาวนางก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะไปฮับไปชมไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
อ่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังซ้อมฟ้อนกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาเป็นเจ้าเมีย
ตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อมฟ้อนเนาะเพราะว่า
อา
เพราะมันก็สิมืดแหน่เนาะเพราะว่าแสงไฟมันบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเพิ่นสิร้องสดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นร้องสดเด้อ
นี่แล้วอายไม่เห็นแต่เขาสาถ้าน้องเป็นว่าแม่หางผัวน้องหางไว้หนีคันผัวน้องเป็นคนที่สี่ปะน้อง
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังซ้อมฟ้อนเนาะ
ห่าง อายบ่วางใจแล้วที่มาลางบ่ถวยเอา
มืด
นี่น้อง
มืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลองเปิดแฟลชโทรศัพท์เบิ่งเนาะ มันจั่งสิได้เห็นแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทาง ทาง ทางข้างทางเบื้องนี้เนาะ เออ ผู้จับกล้องก็ได้
แม่งเอ้ยอ้ายนี่เป็นทหารนี่ซาตายทั่วป่าเทศเอกราชบ่ทันใดก็หวังเสือกที่สาวมา
ไปเป็นแถวเนาะ
แม่งเอ้ยไอ้น้องอดต้องคอยท่าสาพัชชาไอ้น้องอยู่
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเพาะพากันฟ้อน
กันว่าคอยบางโยก จึงคอยเต่าก็เมียหา ดอกนา
อุ้ยแต่งามเนาะ อันนี้ก็แม่นางเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เสียงแววหวานจากน้องคานมาใส่หูว่าน้องยังรออยู
บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
่ ว่า ไม่แม่การถ้าให้อยู่บ้านอายกลับนอนคานข้าพ่อแต่งงาน โอ้ โอ้ยคำเอ้ย นางเอ้ยอ้ายมาเหลือใจสีจะขายเสพาบ่อยู่บาดว่าปานอยู่แล้วแถวน้ำจังตังมา บ่ได้โอ้ยลำไม่และสู้เพิ่นฟังลา พี่น้องเชียร์บ่ดีนักปันใดแล้วแนวต่อก็บ่ได้เขียน เตียนดาละเพิ่นเตียนต่อละคอป้าเมาละเตียนบ่ขึ้นมาอามีได้ผู้ฟังลำเอ่ย โอ้ยเสียงบ่ดีให้ฟังเราต่อละคอบ่ดีให้ฟังเราเรื่องนา พี่น้องลงมาแนวนั้นกับเสียงหวานลงเป็นทางล่างกับเดียวกัน อำเภอ
ตอนนี้ก็ย้ายฝั่งฟ้อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปกติตอนนั้นเพิ่นฟ้อนอยู่ฝั่งนั้น แต่ตอนนี้เพิ่นย้ายมาฝั่งไฟแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ตั้งว่าจำก็ลาลงก่อนก่อน
มีคนมาให้กำลังใจอีกเนาะ
จะได้มากันเล่าสู่คนเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย มืดเว้ยทางนี้
โอ้ยคอยสุข
มืดเนาะทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตาน้องมันละแม่นผู้เฒ่าคอยสุข
สมมุติมันมีไผแค่เนี้ยไผ
ยังอยู่รอจะสู้จะเปลี่ยนใจ อาจจากแนวหน้า มาขอน้องไว้ไว้ มาคล้องคนใจ ขอให้ทายตาย เฮ้ยเฮ้ยลูกตาต้องนันต่อไม่ ยังได้แบกวันมา ลูกป่าทนนันต่อฟ้า ยิง
สบายดีแขกน้อย มาให้กำลังใจแม่บ่
เฮ้ยเฮ้ยลูกตาจงดักน้องกอมมอมพระนางอยู่ทั้งเตียงเสียงก็ยังอ่อนลำใหม่ สายหมอลำจะเป็นผัว นางเอ๋ย
ครั้งแรกของชีวิตของแม่นางเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นได้พรแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยพรเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกของเพิ่นเด้อ เพิ่นสิ อัน <laughs>
ฟังลำเบอ
ก็บ่ฮู้เด้อสิว่าเนาะของเพิ่นบ่เคยพรเนาะมันก็สิ แข็งแหน่
เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะชะนางกะฮักกะมาแต่ไปฟ้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้กะเก้าโมงครึ่งพ่อแม่พี่น้อง ชะนางฮักกะมาฮอดเฮือนฮอดชานเนาะ ชะนางกะบ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องชะนางกะ เพราะว่าอยู่พุ่นมันสิจบคลิปบ่ได้เนาะเพราะว่าชะนางมาจบคลิปอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าชะนางกะบ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องชะนางกะ แบบว่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าชะนางได้ไปเฮ็ดหยังไปหาหยังเนาะชะนางบ่ได้ไปหาหยังพ่อแม่พี่น้องตอนแลงแบบประมาณ ห้าโมงแลงก็ไป โฮมไปอันนั้นอยู่บนพรพ่อแม่พี่น้องชะนางก็ไปพรอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าพรใช้บุญพระเวทบ้านดงมะแงวบ้านของชาวนางนี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ้านดงมะแงวน้อยเนาะมันมีวัดทางศาสนาพุทธพ่อแม่พี่น้อง และเมื่อวันศุกร์นี่ชาวนางก็สิได้ไปพรอยู่ทาง แขวงคำม่วนเนาะชาวนางก็สิได้ขึ้นไปพรอยู่พุ่นมันเป็นศาสนาของบ้านชาวนางเนาะทางแขวงคำม่วน แต่เมื่อวันเสาร์ชาวนางสิได้พรอยู่บ้านดงมะแงวน้อยเนาะเป็นบุญศาสนาพุทธพ่อแม่พี่น้องเป็นบุญพระเวทเนาะแห่พระเวทชาวนางก็สิได้ไปพรนำแบบว่า เปิดสหพันธ์เพิ่นเนาะ นางกาภาคพ่อใหญ่ใจะดีแม่ใหญ่ใจะดีทุกๆท่านเนาะบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมติดตามคลิปของสาวนางก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวนางเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้สาวนางได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆไปเนาะ ตัวใดสาวนางว่าผิดสาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวนางก็สิขอได้จบคลิปแล้วเพราะว่าอีก มื้อหน้าว่าสาวนางสิไปทางใดสาวนางก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ ตัวใดสาวนางเว้าผิดสาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้สาวนางก็สิได้ลาไปแล้วกราบสบายดี